หรือคุณณนนท์คุณคิดว่าผมควรจะใส่ผงโกโก้ลงไปอีกไหม
แล้วแต่คุณเลยมันแล้วแต่ความชอบ รสชาติเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบเลย
งั้นผมขอดมก่อน ลองขอลองดมดูก่อน
อ่า
ขออีกนิดนึงดีกว่าไม่สะใจ อ่ะช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งสุดท้ายสุดท้าย โอเคละ
อ่าตอนนี้นะครับคอมเมนต์ถล่มทลายนะครับเก้าสิบเก้าบวกเก้าสิบเก้า
รอดูกันว่าจะเป็นยังไง
เต็มไปหมดเลยนะครับเขาว่าคุณไม่รอดกันนะคุณต้องคุณต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วแหละครับว่าคุณสามารถเป็นทำรายการครัวคุณโอมได้ในอนาคต
ได้ ได้เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย
เออสอนและจำนำไปใช้ดีมาก
เฮ้ยมันดูดีคุณดูดี
เออเออเออดูดีดูดี อ่าโอเคสมาธิตอนนี้แย่หมดแล้วนะครับผมอ่านคอมเมนต์ก็อ่านกีตาร์ก็จะเล่นนะครับดูโอมทำกับข้าวก็จะดูคุยกับโอมก็จะคุยนะฮะโอเคส่วนใหญ่มาเป็นเลขเก้าสิบเก้าเอ้ยสีดูดี
ดูดีปะโอเคเลยเนาะ
สีดูดี ดูดีดูดี
แต่ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับผมลืมเอาแก้วมาคุณ ผมขอตัวไปหยิบแก้วก่อน
เดินไปเอาดิ เดินเดินไปเอาดิ คุณบอกผมแล้วผมจะไปเอาให้คุณเหรอฮะ อ่าระหว่างโอมไม่อยู่นะครับผม ฟังดนตรีครับ อ่าโอเคครับ มีคนขอมานะครับ เปิดคอร์ดก่อนนะครับ ถึงเป็นเพลงตัวเองแต่จำไม่ได้นะครับ
โอเคครับคุณณนนท์ผมได้แก้วมาแล้ว
อ่าดีครับ อ่าคุณเทไปเดี๋ยวผมจะเล่นเพลง
ได้ ยังไงวะ นี่ดูดี ดูดี เกียร์
เอ้ยดูดีดูดี ดีครับ
นี่ครับคุณ ผมขอ
เพื่อเพื่อเพื่อมึงโชว์กล้ามทำไม
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ตั้งเมนูชื่อเมนูนี้ให้ผมว่าเมนูนี้จะชื่อเมนูอะไรอ่า
อ่ะโอเคดี
โอเค ต่อไปไปเมนูต่อไปเลยเนาะ เมนูต่อไปนะครับอันนี้
อ่ะเมนูต่อไปเนี่ยวิธีทำมัน วิธีทำมันมันยากไหม
เมนูต่อไปนี่ จริงๆแบบมันยากแต่ว่าจริงๆตอนนี้ตอนนี้มันมันเหมือนมันเตรียมวัตถุดิบมาหมดแล้วมันก็ง่ายแล้ว
โอเคได้งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเพลงให้ฟัง
โอเค ได้เมนูต่อไปไม่ยากเลยตัด นะครับ คุณณนนท์แค่เทลงไปเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
เททูน่าลงไปเลยเนาะ
คือถ้าสลัดเนี่ย ก็เทไปเลยแล้วก็เทน้ำสลัดเลยแล้วก็ รับประทานจบ อ่าแล้วก็ยัดห่าเลย
คุณทูน่ามันไม่ลงถ้วย
ช้อนมีไหมช้อนช้อนที่บ้านมีช้อนไหมฮะ
เนี่ยมัน
ที่บ้านมีช้อนไหมแม่ฮะ
มีครับ
มีก็ใช้
ช้อน
มีก็ใช้
ครับ คุณ
มีก็ใช้
นี่ดุมากเลย โอเคผมจะราดน้ำสลัด ครับ ราดเลยนะ
อ่าลาดไป
สวย สวย
อ่ะไป อ่ะโชว์สองเมนูครับอ่ะ เมนูแรกนะครับผม โอเคอ่ะเมนูแรกนะครับผมเอ่อทางคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์อยากให้ชื่อว่าอะไรนะครับผมเอ่อคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับเมนูที่สองนะครับผมเอ่อจะคอมเอ่อ สลัดทูน่าอะไรดีนะครับผมเอ่อ คอมเมนต์เกินเข้ามานะครับผม โอเคครับ
เรียบร้อยครับผมสำหรับสอง
มีคนถามว่าจะได้เล่นไหมวันนี้นะฮะยังคิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะได้เล่นไหมนะฮะ อ่ะต่อไปคุณต้องรับประทานใช่ไหม
ครับผม
โอเคผมจะเล่นเพลง อ่ะคุณตั้งใจฟังนะครับผมเพลงนี้นะครับผมยอดวิวเนี่ยถล่มทลายนะครับไปถึง สาม ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับเพลงนี้นะครับ
คุณครับ ก่อนเล่น ลองชิมไหมครับผมป้อน
ไม่เป็นไรครับ
อ้าปากครับ
อ่ะถ้าคุณ ผมต้องเล่นด้วยเหรอ
อ้าปากครับ อ้าปากครับ โอเคครับ อ้าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
อ่ะจะไปเวไหนเนี่ยกูจะบอกว่าเอออร่อยอร่อย
อ่ะ ให้ผมลอง
<laughs> กูจะไปเวไหนเนี่ยกูบอกว่าเอออร่อยอร่อย
ให้ผมลองเลยนะ
เออลองเลยลองเลย
ทำใจยากว่ะ
เฮ้ย
ไม่เคยกินไก่
คุณ คือคิดซะว่ารสชาติมันไม่แย่จากที่ผมเคยกินมาแล้วผมกินอยู่เป็นประจำเนี่ยมันไม่แย่ แต่รสโกโก้นี่ผมไม่รู้
อ่ะลอง ลอง
อ่า
เออมัน
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อยอ่ะพูดมา
อืม แปลกๆอ่ะแต่ไม่ไม่เหม็นอ่ะไม่แย่อะ
รสชาติ รสชาติแม่งงงฮะ
แต่แต่ แต่แต่ผมว่าผมพลาดตรงผมใส่โกโก้เยอะไปหน่อยขม <laughs> ขมโกโก้ เอ้ยแต่แต่โอเคแต่โอเคแต่รู้สึกแบบรู้สึกดีอ่ะ
มันต้องแบบว่าเป็นแบบ คุณต้องใส่แบบคุณต้องใส่แบบผลิตภัณฑ์ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ดิมันก็จะอร่อยกว่าเดิมมันก็จะมีรสชาติที่มันดีกว่าเดิม
ผมรู้สึกแบบรู้สึกดีอ่ะรู้สึกแบบ เอ่อพูดไงดีอ่ะเหมือนรับโปรตีนเข้าไปทางทางลัดนะปกติผมต้องมานั่งกินไก่ทีละชิ้นทีละชิ้นนี่ได้ทั้งไก่ทั้งกล้วย
ใช่ใช่ใช่มันมันมันคือการมันคือการ มันคือเหมือนกินเวย์เว้ยคิดซะว่ากินเวย์เว้ยประโยชน์เหมือนกันแต่อาจจะ อันนี้อาจจะแบบ เรียกว่าอะไรวะออร์แกนิกกว่า เพื่อกล้ามที่สวยงาม แล้ววันนี้จะได้เล่นเพลงไหมเนี่ยอยากรู้จริงๆ
โอ้โหกินเสร็จ อืม
แหมกินแล้วกล้ามขึ้นคนกินทุกบ้านทุกเมืองขึ้นไปนานแล้วมึงกูเนี่ยกินไปเยอะแล้วยังไม่เห็นขึ้นเลย โชว์โชว์จังโชว์จังแม่งหน้าตีเลย
อืม
อ่ะไป เอาผมเล่นเพลงแล้วนะ
ขอเช็ดปากก่อนนึงนะคุณ
บอกกี่ทีกันแอบรักเราแค่ใน ฝันเธอจะเป็นคนนั้นนั้นที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว แค่มองตาเท่านั้น ลืมจูนสายกีตาร์เนี่ย น่าจะลืมแบบขี้เกียจละนั้นก็ทำให้คืนคืนนี้เป็นคืนที่ดี คือถ้าจะป้อนขนาดเนี้ยเอามาให้เอามาให้เลยเอามาให้ตอนนี้เลย
ปาก อ้าปาก เปล่าบอกตัวเอง
อยู่จนเช้าเมื่อคืนไม่ได้นอน ใจมันดันไปเพลอนึกถึงตอนเธอเข้ามา
เสียงหลงด้วย
เธอ ฮะ
เสียงหลง
เออเออเสียงหลงเสียงตอน เฮ้ยคุณเช้าปกติผมตื่นบ่าย
อ๋อ
เธอจะรู้ไหมว่ามีคนที่มันคิดถึงเธอในตอนนี้ นะ ลืมจูนคอร์ดกีตาร์อย่างนี้ลืมจูนกีตาร์อย่างนี้เนี่ย โอ้ช่างมัน
เฮ้ยแต่คุณ พอผมได้มาลองทำอกไก่ปั่นกินวันนี้ผมว่าต่อไปผมคงกินอกไก่ปั่นแหละมันง่ายแล้วมันเร็วอ่ะแป๊บเดียวมันเสร็จแบบ
ใช่มันง่ายมันเร็วมันกินง่าย
โปรตีน แล้วไม่ไม่ต้องมารู้สึกว่าแบบโอ้โหมัน
กินง่ายกว่าเยอะ มันมันมันง่ายกว่ามันมันกินง่ายกว่าเว้ย
นี่ผมบอกเลย
สมมติถ้าเมื่อกี้มึงเพิ่ม
ผมบอกเลยผมบอกผมบอกผมบอกลาชิ้นนี้แหละ ผมจะเอาลงเครื่องปั่น
อ๋อปั่นเพิ่มเหรอ
แต่เดี๋ยวค่อยทำพอแล้วกินสลัดก่อน
โอ้ติด